สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม วันนี้มาแนะนำของแต่งเจ้า BMW GS G310 นะครับ คราวนี้ก็เข้ามาแต่งนะครับก็จะมีนี่ฮะ การ์ดแฮนด์นะครับ ตัวนี้ทรง SW นะครับ ราคา 2,300 บาทนะครับผม ก็สามารถถอดชิวตัวนี้ได้นะครับ ถ้าอยากให้เล็กๆเพียวๆก็ถอดได้ตัวนี้ออกนะครับ ตัวโครงจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบตรงรุ่นนะครับ เวลาเลี้ยวไม่ติดชิวไม่ติดถังนะครับ นี่ไม่ติดนะฮะ นี่ฮะ ต่อไปก็จะเป็นชุดแคทบาร์บนล่างของ Motoskill นะครับ ชุดบนนะครับ ราคา 3,900 บาทนะครับ ส่วนชุดล่างก็ราคา 3,600 บาทนะครับ งานดัดสวยงามนะครับ เป็นงานเหล็กนะครับผม แบรนด์ของ Motoskill รับรองว่า สวยแล้วก็แข็งแรงนะครับ นี่ฮะ ด้านในก็จะมีการ์ดหม้อน้ำนะครับ นี่ ตัวการ์ดหม้อน้ำน่าจะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วดูบึกบึนสวยงามนะครับ สุดท้ายนี่จะเป็นตัวขาจับโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้ก็ ปรับง่ายนะครับ นี่ ให้ดูนะฮะ ก็ปรับได้ ง่ายมาก จะเอาองศาไหนก็ได้หมดนะครับ นี่ฮะแนวนอน แนวตั้งนะครับ สินค้าทุกชิ้นเป็นตรงรุ่นนะครับ BMW GS G310 นะครับ